เฮ็ดหยังนี่
มาให้ป้ามีนะปะ
ไหน
อันต้นนม
เฮ็ดตัวไหน
อันมุนนะอันมุนนะ
นี่บ่
ไม่นะ เป็นอันมุนโมเห็น
ดีเห็นยังนี่ดิ เห็นของเอื้อยบ่นี่ บ่ ดิดิอยู่เป็นหมู่ป้าบ่ดิ ดินอนกับป้าบ่
บ่
บ่
เมื่อรถ เมื่อนั่นกับเมื่อรถไป นั่นก็
ดิ
หาหมอไปเลยสิ
ดิ ดิ ดินอนกับป้าบ่
บ่สิ
มีมานอนอยู่
นอนอยู่
นอนก็ดีแล้วแม่ไม่ได้นอนนะ
สบายดีป้าลุงเด้อ สบายดียกมือนะยกมือนะ จ้ากัน
อู้จะเป็นท้องนี่พอ พอ สองเดือน
ยูริเห็นว่ายูริเห็นน้องอยากได้น้องนะหาน้องยูริซะ ปั้มซะ
โอ้
บ่ยากหรอกเรื่อง
ยากบ่
เรื่องที่เอาและตาโคนอีกแล้ว ปีแล้วถือว่าซอยเนาะ
แกะยังดีอีกลูก อันลูกอาชเอาน้องป้ากับบ่ได้แล้วอยู่แล้วบัดนี้ แล้วน้องแม่ตัวเด้อบัดนี้เด้อ
มีคนที่สองที่หนึ่งได้ที่สองได้ช่วงที่บ่ยาก แต่ดิ่งก็
เนาะลูกละ เอาน้องแม่เด้อบัดนี้เด้อ น้องป้าบ่มีเด้อบัดนี้เด้อเออแกะยังได้ลูกแกะหม่องไหน
ดึงแขนเพิ่นดึงแขนลูกเพิ่นได้ไปยิก
เออ เราตุ๊กตาใส่บ่ลูกล่ะ ไหนได้น้องบ่ลูกบ่ ไหนได้น้องบ่
อยู่อยู่
อ๋อน่ะนางปั่นเลยน่ะปั่นได้มึงเนี่ยน่ะ <laughs> ไอ้ท้องอันจักเดือนนะนั่นน่ะ
เดือน
เดือนบ่ เนาะสามเดือนเนาะ เออ
สองนาทีแล้ว
สองนาทียังได้น้องน้องยังบ่เมื่อ
มือได้
ฮะ โอ้ยน่าห้าเดือน อันนี้สามเดือน
ยุยุขอเล่นนะ ไม่มีหยังเอาเรื่องของแล้ว
ขแมวไหวบ่ ฮายอ อันนี้น้ำเอื้อยนี่แม่ลูกน้องแม่พอได้โทรศัพท์มานี่เอ้ย พอได้ลูก
ไป สวรรค์กันไป
เริ่มเมื่อยเนาะตื่นเช้า
ไปได้ป่ะ
กันก็นอนกันนะ
เช้าแล้ว
มาได้อยู่ เออพอได้อยู่ติ
เช้าหรือว่า
ชิป
นอนไว้ยุคคืน
สะเมื่อยเนาะ
โอ้ย
สะเมื่อยกันเนาะยังไปก่อนเนาะ เอ้ามียังเอ้า ลุกขึ้นมาลูกหลานมาดินน้ำเอื้อยน้องสิเมื่อยได้นี่
เนาะบ่ได้น้องครับ
บ่ได้น้องซ้ำน้องมาอยู่น้ำซ้ำบัดนี้นะ ทำไมสิได้มีฉาสาว คาดไว้หาสาวพอได้นี่มันผ่านมาผู้ชายได้
มันจะเพศ
เสียใจเลยคือมันมันยิ่งนะ มาพร้อมกันหาสาวด้วยนะ
เห็นแต่นั่นชื่อมันบ่ทันเป็นที่
เออยังอยู่
จะผู้หญิงอะไรขนมมากับเบิ่ง
ประมาณนั่นแหละ เอื้อยดินกันมวนแช่ๆอยู่อ่ะบ่บ่มาซ้ำบ่อยู่ซ้ำ มาคิดฮอดแล้วก็จากไปซ้ำ
อยู่แม่ก็สิให้นะ
<laughs>
เฮ้ยไม่ได้ต้องผ่าแม่
เอานะ
ไม่เผาละ ไม่เอาหายได้กับมา ถ้าเราเห็นหนัง
สิเมื่อไงอยู่บ่นี่สิได้เมื่อไงอยู่บ่นี่ นั่นน่ะ
อ่าฝนเลย
แห้งใช่เนาะแห้งค่ะน้องเนี่ย ยังเมื่อเมื่อแม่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 
พอเหนียวข้างไปเลย แม่มันดื้อแล้วดื้อมือแล้ว
หนึ่งนะบ่ พอกับพอเสียงดังในก็ให้แม่นบ่
กอดก็งอกงอกงอกไปแล้ว
ไปแย่งกันแย่งกันไหมลูก
นี่ เมื่อมาดูปลา
No อยู่น้ำป้าบ่ อยู่น้ำป้า
เจ้า
ป้าถึงไปส่งบ่
น้ำป้าพาล่ม เมื่อผลโทผลนะมึงแน่ผลนะ
ป้าไปส่งป้ามันนอนมันดีเด้อเด้อ
พ่อประดิษฐ์หนึ่งเฮิงแล้วกันบ่เห็นแม่ก็ถามหาแม่แล้วบัด
อ่าทุก
เด็กแห้งทำเนี่ยน่ะ
ร้อย
บดไปบดมาอยู่อยู่กับบัดยุดเดี๋ยวก็เช้าแล้วกลับมาใหม่อีกคนก็
ยัง
แข้งตากันนะลูกมีอย่างที่โทรบอกกันนี่แหละ
ยังไม่ว่าหรอ
แม่ผ่าห้องป่ะ
น่ะพาห่มกันน่ะ
ถ้าตั้งกันดีเนาะ
เห็นคือเห็นป่ะ คือเห็นคือเห็นมือเห็น
ตัวรถเสือตะกร้าหนึ่งติ่มมันหนึ่งเด็กชักรถได้ยัง ต่างไป
นี่จะผ่าห่มมานะน่ะ ก็ถือไปถือไปซักอยู่ มีโอกาสถือไปซักอยู่ อันนี้ด่าซักลายบ่ตอนใดอันนี้ บ่อยู่
ไปเมื่อ
แม่อยากเมื่อแล้ว
ไม่ไม่บ่รู้อีก
เออ ที่ได้มาแต่เทือนอ่ะอันแม่น่ะเมื่อเมื่อเมื่อละแม่เป็นไง
ยังยังยัง ในกล่องยัง
เพิ่งแน่เบิ่งแน่หน้าเอื้อยเด้อเบิ่งแน่ดินซีเอื้อยนะ
แล้วนี่เนี่ย
เออ
ฮะ
เจ๊ยังอยู่
ยิงมันเอาเข้ามาได้แล้ว
ไม่ได้เลย แน่น่ะ
นี่น่ะเอานะบ่ย่านบ่หน้าเอื้อยเด้อเบิ่งแน่เบิ่งแน่เชื่อ แมวแน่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 อยู่นี่
บอกว่าบ่ให้เล่นก็ยังเล่น
เพิ่น
หลังปีแล้วเนี่ย
นี่ได้บาทนี่ได้บาทนี่ได้บาท
นี่น้องไปเด้อนี่น้องไปเด้อ
ไม่มีญาติหรอก
ฮะ
น้อง
แอน
เอ้ยน้ำพ่อน้ำพ่อนะ มามาน้ำพ่อมาน้ำพ่อมา
จะได้เมื่อกับวันนี้นะ จะได้เมื่อกับวันนี้นะบาท
มาเห็นไหมเห็นไหม
อืม
ไปเรียกของเมื่อ
สิไปหาพ่อยังพ่ออุ้มเมื่อบ่ โอ้ยแตกกันดุ
ลูกหัวกันได้หายเรียบร้อยแล้ว
หูทันบ่หูทันพ่อบ่
ไปหาพ่อไปลูกไปหาพ่อไปบอกไป เออไปบอกพ่อไปบอกพ่อไปบอกพ่อไปลูกไป
อยากได้อันนี้
พ่อไปซื้อได้ ไปว่าไปซื้อนะ ไปพ่อไปซื้อปะ ซื้อสีไปพ่อปะ
มันมีก็มีบ่แม่
ไปซื้อเอาไม้ปะ
เออ
จะเอาไหมอยู่น่ะ
ไปเอา
จะเอาไหม
ไปเอา
เนมสั่ง
จะเป็นลูกรักค่ะ
อ๋อมันดึกรัก
ฮะ ลูกรัก โอ้เพิ่นเป็นลูกรักเลย้เบิ่ง
ไปแล วไปแล้ว
ตีแล้วเบลนะตีแล้วตีแล้วตี
เบิ่ง
ลูกรักมันโอ
แล้ว
นี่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 
้ยลูกรักแหละลูกรักเห็นแบบนี้
เอา จับ
ตีแล้วเบลตีแล้วไป ตีแล้ว
แต่ก็ลูกรักเลยเออแบบ
โอ้ ตีอันนี้ นี่ชีหน้าเอื้อยเลยมึงเน่อย่ายอกอย่ายอก
เข้มจนดิ
เข้มซ้ำยาอยู่
ตีแล้วตีแล้วตีแล้ว
เขาเข้มจ้องในหนังขนาดนี้เว้ย
พี่พัดลมในลูกพี่พัดลมตัวนั้นเลยลูก
ยังฉันปิดบ่
ยัง
ปิดตัวนั้นได้อยุปิดตัวใหญ่ได้ลูก
นี่ตัวนั้นพี่ตัวนั้น
ยิบใส่ตี
อันนี้ใช้เอาเอา
ยิบใส่
อย่ามือจกลูกอย่ามือจก
เสื้อไฟปิดนี่นะ
เจ้าอะไรเทศค่ะ
แม่พี่จะเย็ก
ตรงนี้ว่าอะไรผู้หลังตีเลิกนะเวลาอย่างหน้าผู้หลังหิวรถ
เอื้อยเช้านะหลังตีไว้เลยลูก ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆนี่ตีวิวมันไป
แล้วเดี๋ยวไปตีดีไหม เร่งตีหรอกไปไป
เวลาอย่างหน้าอะไรผู้หลังหิวเทิง อุ้ย น่าลูกเนาะ
ว่าวันวันนานยิ้มได้นิ่งได้หนา
ไม่ได้ยิ้มนิ่งเพิ่นนะ
สายนิ่งได้อยู่นะ
ดุดันบ่
นี่สายบอกอยากให้ฉันยัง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 นี่นะ
ดุดันบ่เก่งใจใครบ่
ได้
อืม
ไปเลยไปเลย
ไปเมื่อเด้อซะเด้อ
เนี่ยหน้าเมื่อนะ
ลงสวรรค์อีก ไปออกวิทย์บ้านอีกคนนึงไง
เอ้า
เอาตีน้องไงนะ
ไม่ตี ถ้าเกิดตีขึ้นมันให้บัดนี้อ้าวเนาะ
อ้าวตัวตีเอื้อยวะเอื้อยก็ตีเลย
แพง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  เบิ้ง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 ไม่สิตีเห็นไหม
กัดตาเลยโอ้ ยกัดตาเลยเออ
เบิ้ง
เออกัดตาเลยนี่มาเป้าให้ป้าเลยนี่
ตีดอกเบิ้งหมาขยะนะ
ตีป้าแทนตีป้าแทนไป
ไปที่บ้านนะ
เออ
ตีลูกไม่ได้ก็ต้องตีแม่เนาะ
นึกเอ้ยหัวเอ้ยหัวตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดู อ่ะยิ้ม
ไปเมื่อเมื่อป้าไปเมื่อป้าไป
เลยเลยขอบใจหลายๆ
เมื่อป้าไป เด้อเด้อเด้อไปกันเด้อ
เอ้ยบ๊ายบายบ๊ายบายสบายด
ไม่ได้ก็โทรหาเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ี เลย
ไม่ลืมหยังบ่
ลืมหยังบ่มักจะดีเด้
บ่น้ำรถมี
ไปให้เพิ่นไปก่อสร้างเพิ่นน่ะ ไปไปกินอยู่บ่เด้อสาว
มีอยู่มีอยู่
สาวถือลงไปให้อันนี้
เอ้ย
ไอ้เปลวไอ้หน้าบ่
แจ็ค
เดี๋ยวน่ะเพื่อน
ไปตรวจแห่งที่สองกับผลตอบ คือกันเบิดบัดนี้
ยังเกิดขึ้นได้ให้เนาะ
ฮะ
ยังเกิดขึ้นได้จ้ะ
แม่น
ถ้าคิดว่าถึงพานรอแต่ก็
แม่นฮอดคอดได้
บ่ได้ มีการเสี่ยงเลยก็เลย บ่ได้ยังบ่ได้เตรียมใจว่ามันสิเป็นแบบนี้แบบนี้เนาะ
แม่น ส่วนมากคือคนเพิ่นสิมักถามว่าล้มบ่หนักยกของหนักบ่หมอสิถามเนาะเราก็บ่บ่ได้ค่อยยกของหนักของหยังนะใช้แบบปกติซักเสื้อซักผ้าเราก็
อืม
เล็กๆทีละน้อยอยู่ มักจะเป็นแบบว่าน้ำส่วนมากจะแท้งเลือดออกเนาะ
นะ จ้องคือบ่ตั้งไว้สาว บ่จ้องให้ข่อย
<laughs> ช่วงเช้านะบ่แม่นบ่
เออ
ต้องถมอน
ลืม แม่นอ๋อนี่บ่ ต้องถามหมอถึงมาลืมไปแต่เดินพู้น เอ้ามานั่งเขียนจ้อยๆอยู่ผู้เดียวบ่ลูก เออ
เดี๋ยวพอจะมาได้สิลงมาสิบ่ลงมาบ่
แต่ลงมาจะว่า พอบุญนั้นฉันลงมาว่ะ แม่นมื้ออื่นก็มื้อฮื้อบ่ ก็ยังบ่ได้แบบนั้นปานใด ตามอาการกันไปซี้แหละ ก็ขูดก็ไปนอนน่ะว่าน้อย
ก็บ่นอนเนาะทำมานั่นน่ะทำมาตั้งเบิ่งก็สิบ่ได้นอนดอก
ยันกูดแหละ
ได้ก็มาพักฟื้นอยู่เฮือนพี่ละ
เนาะ กูดยังว่าให้นอน ยันแบบว่าเด็ด
มาพักฟื้นอยู่เฮือนต้มน้ำหอมน้ำร้อนได้กิน
ทำแบบไข้ได้ลูกใหม่นะเนาะอยู่กรรมแล้วเนาะ
อยู่กรรม เอออยู่กรรมไหม
ปิดประตูแล้ววันนี้ปิดประตู
น่ะไปนอนใช้น้ำเกาะน้ำเกลืออยู่แผลกลับบ้านไปจ้ะมา
ยันยังยันได้ยังบ่ไปวันนี้ยันว่ามันค่ำแน่แบบยันหมอบ่บ่มีแน่สินะ
มาหมออยู่
แม่นมีแต่หมออยู่เวรแบบฉุกเฉินนี่นะเนาะ
แม่น
ถ้าไปแบบบ้านไม่ใช่ต้องถ่าเพิ่นเด้
หาอยู่แล้ว
อืม ยังเบิดมันก็บ่ายโมงกว่าแล้วบัด
แม่ เมื่อไป
เมื่อแล้วบ่ลูก
อ๋อฝนตกอยู่กันอ่ะ
ฝนตกกระจ้างกันกล้องเมื่อค่ะ
ตรงมีกันกล้องเนาะแม่มีแต่ปุ๊กเนี่ย แม่ก็
เปียกเก่าอัน อันนั้นของเถามอนค่ะ
นั่นลูกอะ
บ่ต้องเอาหรอกเถามอนค่ะ เอาโลดจะต้องเถามอนค่ะ
โอ้ย เห็นเจ้าของเลย อย่าบังกล้องไม่มือจ้ะนะจะบังกล้องไหมเออเห็น สบายดีก็ว่าว่าป้าดงอยู่ สบายดีสิ สบายดีนะป้าดงเด้อสิ
อาเจ๊จ้ะ
ฮะ
แม่มัน
อ่ะมุนยังไม่มุนใช่มุนใช่จะเห็นเนาะ โอ้ โอ้ เออ อุ๊บ วะเอ้ย
ไปแม่
มันอยู่
อยากเมื่อแดดล่ะ เมื่อปะนะบ่ เมื่อปะกันนะบ่ คุณน่ะอ้าวเฮ็ดเฮ็ดแม่ซั่นเนาะ
ไป
อืมเอา
นิสัยบ่งาม แม่เป็ดนะเดียวเป็นบักแห้ง
ไอ้เนี่ยครูปั๊บแล้วนี่ ครูปั๊บแม่ก็พอได้นี่นะ
เฮ็ดยาเฮ็ดดื้อ เอาไม้แคนมาให้สาวเลยนี่
หาได้หานี่ก็ได้
เอามานี่ลูกไม่แม่จะตีนี่ก็ มันโมดีได้ได้นี่ได้
หาได้นี่หาได้นี่ก็ได้
เห็นบ่ลูกเอามาลูก
นี่
เอามาลูก
ชาวหาไม่แขนมาตีเอื้อยบ่ลูกนะ
เอามามา
บ่หาก็อย่าลูกเด้อ
ดื้อด้านเลยมาลูกเอามาลูก
เอาหมอนได้บ่
มาลูก
เอาหมอนได้บ่ หมอนปิดปากได้บ่ หามันดูได้ เห็นยังเอื้อยบ่ เห็นเอื้อยยังเห็นเอื้อยได้บ่ <laughs> ยิกเลยยิกเลย บาปได้บาปได้ อ้าว สมสมชื่อแล้วในกระแลด
เต้น
เต้นอยู่เว้ยเอ้ยเว้ย มาดิดของป้าเลยค่ะ มาพาหมูมาอะไรเปิดในตู้ป้าแล้วป้าให้เอา ไม่ให้หรอกเอาเปิดทางนั้นบ่น่ะ เปิดก็อย่าดูก็ปิดไว้ลูกละ ปิดแม่เบลเอ้ย
คนกันนอกมานี่แดดคือแต่ตอนเช้าเลย
แม่น
เรียกคนจ๋านี่แหละ
มาสิแดดแล้วนี่เนาะ
แม่น
หกโมงน่ะแดด มาอาบลูกเนี่ยเนี่ยฝนตกได้สิอาบมาจังได้มันหนาวมันได้สิอาบบ่สะดุ โอ้ยตัวตะกะได อยากอาบน้ำมึงไงอยากอาบน้ำ
อันนี้หยังวะเพิ่น
ลืมบ่
เหี่ยวเสียนอน
เหี่ยวใส่มันนอนอยู่นี่น่ะ เหี่ยวใส่อยู่ บักชดีถือเมื่อเด้อถือเมื่อเอาไว้ให้น้องหมากหนึ่งน่ะถือเมื่อให้ไอ้เปียวน้ำเด้อบักชดีเด้อ
คือนี่ห้องเหี่ยว
มาอยู่เป็นหมู่ป้าบ่ มาอยู่อ๋อ
ถ่ายนี่นี่เมื่อน้ำเด้อ
อ้าวป้าก็อยู่คนเดียวแล้วป้ากับม่วนน่ะเนาะ
ป้ากับเมื่อติ
ฮะ
ป้ากับเมื่อน้ำติ
ป้ากินฮอดเพื่อนป้าไหม
ถ่ายนี่นี่เมื่อคนเดียว
เอ้า เจ้าก็อยู่เป็นหมู่ป้าแต่ว่า
ว่าด้วยจ้ะ
โอ้ยเมื่อปั่นผ่านเหี่ยวกัน
ว่าได้ปะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงแล้วเนาะ
ปะ
เออแม่นบ่ลงลูกบ่ได้ลงลูกเอ้ยบ่ลงก็อย่า
เน่บ่ได้ไปลูกเน่บ่ได้ไป
มักชดีเอาเอาเอามือไอ้เปลวนำเนี่ย
ฝนมันตกเลยลูกฝนมันตก
บายบาย
เดี๋ยวเอาไว้มันสูงให้กินนะ
อยากไปบ่
มาให้เน่หมากนึง
บ้าลูกจะอยากไปเลย
บ่ไปลูกมันค่ำเลยลูกหละมันค่ำแล้ว
ทางเปื้อนเลยลูก
ทางเปื้อนลูกมันค่ำ
ทางเพื่อนสาวไม่ตรง
เอื้อย เอื้อยกับสีมาส่งอยู่เลย
มันค่ำเลยลูก ไม่สิมาส่งเจ้า
ทาง ทางเพื่อนสาวไม่ตรง
เดี๋ยวขึ้น
อันนี้อันนี้เป็นเสื้อสีขาว
ต้องนอนน้ำเอื้อยเลยค่ะเสื้อผ้าพี่วินาศเบิด
จะนอนน้ำเมื่อยบ่ฉันน้ำสาวบ่
ป้ามีเสื้อผ้าอัน มีแต่เสื้อผ้าเฮาได้
เร็ว เร็ว
ฮะ
เน่อยู่กับแม่ลูกเพื่อมีอย่างเน่โทรหาแม่
นี่โทรหาแม่
เออ เข้าใจเน่ต้องเผาแม่เน่ พอป้าเราบ่สบายจะอยู่ป้าว่าสะ อยู่บ่แม่เมื่อกันเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวยายาเดี๋ยวเพิ่นชี้ให้แม่นให้ว่าสิหาแม่เพิ่นเพิ่นลั่นเอวป้าป้าลงไปส่งอีกโอ้ย
เวลาเมื่อยบ่
เอ้ยฮู้เพิ่นอีดอกนี่นะ มันคือไอ้เปลวเด้
แม่อยากเมื่อ
เมื่อใด
อะไรกัน
บ๊ายบายแฉบ๊ายบาย
อยู่น้ำอีน่าเลยแต่ว่าอยู่เฮือนหัวไม่ต้องถามได้เลยนะแต่
อืม
แม่
ว่าพากันขึ้นมาเทิงดิเทิงอยู่จ้ะ
ว่า
กุญแจกับป้าไปเพิ่นลองเทือนดิ
ให้เน่เน่เมื่อน้ำ
แม่โทรหาเอ้กันแบบ
เมื่อไรจะสิมาส่งน้องบ่
บ่ได้เมื่อลูกทางเปื้อน
ทางมันเปื้อนเดี๋ยวฝนก็ลงเด้นี่
บ่ได้ฝนลงไม่เลยนะ
อากาศฝนลงอีกแล้วนี่นะมึงเนี่ยอากาศมึงเนี่ยฝนอะมึงเนี่ย ตอนนี้กำลังห้วยเดี๋ยวนี้กำลังหยุดอีกมาใหม่อีกนี่
เขาอยากให้มือลูก
อากาศน่ะยามฝนกันฝนตกชิกอากาศก็ดี
อย่าเพิ่งตอบ
แต่หนหนทางถนนหนทางเนี่ยแล้วเปื้อน
เนี่ย
ไปใส่มาใส่ยาก
นี่คือ
หนทางมันบ่ดีอยู่แล้วไง
มาอีกแล้วเนาะกินอีกยุดจะมาเลยคน
อืมจะมาอีกได้สาวรีบเมื่อกับเมื่อได้ตอนฉันนันแฮงนี่ สิปอกปอกมาอีกเลยนะ
เนเน่
ห้วยเท่านึงนะ
คำเนเน่เมื่อเลยจะสั่งเงินไทย
ปิดปิดพัดลมเลยลูก เห็ดยำมึงเนี่ยโอ้เห็ดชุบบ่ ปิดพัดลมได้เด้อ
เนเน่คำเนเน่เมื่อเมื่อเลยจะสั่งเงินไทย ไปบอก
ป้าจะกวดก่อนไปกวดมันเนี่ยมันไม่มีแต่ดินเลยเนี่ยดินนี่อยู่
มีเพื่อนป้ากำลังสิเมื่อ นั่งแล้วบ่ถ้วยเปียวนั่งถ้วยแม่เลย
โอ้ยอย่าลูกละ
โอเคจ้ะ
มันคำได้ได้ ชาวจะขึ้นมาชงบ่ใช่น่ะ ชาวลงไปซักเสือซักแพ
ไม่น่าอยู่หันเนี่ยนะ
นี่น่ามาชงบ่
อืมถึงถึงพ่อไม่น่าแล้ว แต่ว่าทางเพื่อนให้อะไร
เปื้อนนะลูก
มืออื่นเนาะมืออื่นเนาะมืออื่นจะลงเร็ว
เมื่อกับเขาเงี้ยแล้วแม่
ๆเอา
ลงไปน้ำเอื้อย
เมื่อเขาไป
ทางเพื่อนเลยเปื้อนเปื้อนนะลูกไอ้เจ้าสิไปได้ได้นะ
บ่เมื่อกะยาบ่เมื่อกะยาอยู่นำแม่นี่แหละ
อยู่เป็นแม่เอ้ยอยู่เป็นหมู่แม่ลูกอยู่เป็นหมู่แม่ มึงสาวไปได้แมวก่อนเด้อ
บอกว่า
นั่นตัว
อยู่กับแมวจ้ะไปละ บาย
อยู่ได้บัตร อยู่ได้บัตร เปิดนั่นกันรอ
ทางเพื่อนนะ
คนที่ตกแล้วเน่เจ้าบ่ไปไงได้ลูก
พายุลูก แต่นี่แต่งตักไอ้แข่งฝนต้องอยู่
บ่เมื่อกะยา
เนี่ยมาเบิ่งแน่นี่นะคนนะแม่ฝนตกมา เนี่ยเบิ่งแน่น่ะสิลงไปแน่ๆน่ะ
ประตูจะเปิดยากแน่
สาวสิเล่นป้าไอ้เบลมีซะหน่อย
เน่ทางออกออกจากเขื่อนหนึ่งยากพอแห้งแน่มึงแน่ขนาด นี่ก็ยากพอแห้งแน่มึงแน่ทางเขาเฮือนก็ได้
ลงมา
เราไปทางไหนเอารถเสียรถจักรออกไปยังยากวะยังบ่คิดวะ คิดยากซับ เอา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  เอา มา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 ยุ่มได้เลย เอาเถอะเถอะอันเด้มันจ้องนี่
ตัวละหน่อยสิคุกก็ได้ หมูไปเยี่ยมเด้อบางแน่ฝนลงมาเลยลูกเด้อ
โอเคสิลูกโอเค
เออสบายดี
ไปดีบ๊ายบาย
โทรหาเด้อ
โอเคโทรหาดอก
เฮ้
เอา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 อู้บ่เมื่อกะยาบ่เมื่อกะยา บ่เมื่อกะยา มันตกลูกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป็นหยังลูกเป็นหยัง โอ้ยให้บ่มีหมู่บ่ลูกบ่ เป็นน้ำเมื่อยบ่บ่ไปกะยาบ่ไปกะยา ยังกลับมาอยู่เฮ้ย ป้าชิญัวน้องอยู่ อืม มาให้ มา มา แม่ แม่มา นะแม่มา แม่อุ้มมา โอ้ย เอ้ย ไห้ก็แม่ แม่ไห้นำได้นี่ เอ้า โอ้ ไห้แล้วมาไห้ได้นี่ แม่จะไห้นำเพิ่นเลย ไห้ยังมือน้ำเอื้อย อืม ไม่ ไม่ เพิ่นสิไห้ โอเค ทำลาป้าลุงมาเสร็จปะ มาเด้ นอนบ่ได้สินอนบ่ นอนเนาะ แม่สิกล่อมนอนเนาะ เอื้อยยังเบิ่งสาธุ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายก่อน อืม โอ้ย กินข้าวก่อน เอ้ย ลูกบ่เคย เศร้าได้หรอวะ ไหน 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 ว้า เช็ดได้น้ำตา เช็ดได้น้ำตา โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย ป้าลุงก่อน บ๊ายบาย ป้าลุงก่อน ป้าลุงเอ้ย ไปชั้นนี้ก่อนเด้อ ป้าลุงเด้อสิ
อยากไป
โอ้ย อยากไปเด้อ แม่พาไป มื้อฝนบ่ตกก็แม่พาไปนะลูกเนาะ โอ้ ไปใส่ ไปใส่ อืม บ๊ายบาย ป้าลุงเอ้ย พบกันคลิปหน้าเด้อ คลิปนี้สบายดี สบายดีก่อน